ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นใหม่หรือว่ายังไงนะแต่ว่าต้องยิงแล้วจังหวะนี้ครับยิงเข้าไปได้เรียบร้อยต้องเจอแล้วครับตรงนี้เราวิ่งกันจะเจอกันอยู่แล้วครับตอนนี้งูดิน แล้วก็สขอถือปืนพกมาโอ้โหยิงซัดเข้าหัวไปครับ มีรถฝั่งสีฟ้าพยายามยิงช่วยกดมาแต่อย่าลืมว่าตรงนี้พวกเดียวกันนะครับใจเย็นนะเพื่อน ตอนนี้เอารถมาครับผมจะดันของฝั่งสีแดงบ้างครับตอนนี้ เอาแล้วเหมือนมีโดนยิงสวนเข้ามาครับผม ตอนนี้ครับ เท่าแก่น้อยครับจากจอห์นเจสจากทีแคน ที เอช เอ นะครับผม ใช้รถไล่ยิงเปิดมาก่อนครับช็อกแป๊บกับแบ็กเบสต้องตูสโมกถอยหนีไปครับ นะรถคันนี้มีโทด้วยแล้วโดนยิงไปล้อแตกเรียบร้อยครับตอนนี้รถขยับไม่ได้ครับ โดนยิงเดอะไบรท์ ธนกิจยิงอัดมาครับแตกอย่างรวดเร็ว อเดมิ ลองโกะฮะเคอรี่บอย is back ครับโดนยิงจนได้ครับมานอนเนียนครับเกือบไปแล้วฮะ ตีชิดรั้วมาครับแล้วเป็นฐาน mortar ครับแล้วปีนรั้วลงมาอย่างนี้ mortar สองนายตรงนั้นจะโดนหรือเปล่าครับแล้วโดนยิงเก็บไปแล้วครับทั้งคู่ฮะดาวลงไปสำหรับพลปืนพก เอานะครับตอนนี้พี่แกวิ่งมานะเวิร์สวันเป็นจ่านะครับของแคนสี่ศูนย์สี่แล้วตีอบเข้าบ้านซ้ายมาทางนี้ เอาแล้วมีนฟานยิบยับเลยนะครับแล้วมาเล็งอยู่ตรงกระจกตรงนี้ครับชิมูรุโดนไปข้างในครับดาวครับไม่ใช่ชิมูรุฮะชินมูฮะ แคนเมียเลนโซโดนไปด้วยเหมือนกันครับเกิดขึ้นมาครับแล้วมีตีโอมาด้านหลังครับนอตตี้วันเย็น นอตตี้หวานเย็นหวานเย็นโดนยิงไปแล้วครับยิงหัวเข้าไปครับสำหรับเวิร์ดวันดาวลงไป ถึง แล้วโดน mortar อัดเข้ามาอย่างนี้ฮะปูพรมมาก่อนครับตรงนี้เหมือนจะเป็นยุทธศาสตร์ของฝั่งสีแดง ตรงนี้เป็นเป็นเขตธงนะครับผมดูจากกรอบสีแดงที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมสีแดงยึดตัวครับ วัวก้าหมอวัวก้าเล็งยิงหลังไปครับโอ้โห มันเนียนนะครับผมต้นไม้ครับ เดินผ่านอย่างนี้ก็เต็มๆครับผม เรามาดูครับ โอ้สีฟ้าเหมือนจะตีโอบขวานี่เองครับผมนึกว่าตีเข้าหน้าไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เลยมาเลยครับมาเป็นแพรเลยครับทุกคนอย่างน้อยก็ประมาณสอง squad ครึ่งนะฮะตอนนี้ เยอะเลยทีเดียวครับจะมีโลคอลแกยังใช้วิชาเป็นงูดินเหมือนเดิมครับ ดูฮะงูฉกครับผมแล้วแกเล่น marksman ครับ เดมอนนี่เดินผ่านมาแล้วครับยิงอัด เอา เปิดก่อนได้ปูดครับพาราเซตามอลล่วงลงไปครับทูน่ามาโยเก็บไปครับมีอะไรครับเป็นฐานครับผม โอ้แล้วเหมือนโดนยิงจากด้านหลังครับโกโทสลีปล่วงลงไปครับเดอะปายิงไปครับ เดอะปายิงกับกระต๊อบตรงข้ามถนนนะครับตรงนี้ฮะปายก็มาไล่เช็คครับผมแล้วตรงนี้ได้ยินเสียงแน่นอนครับเพราะยิงข้ามรั้วแล้วไม้ตรงนี้ยิงทะลุได้นะครับระวังนะครับผม โอ้ยังไม่ขยับครับถ้าขยับนี่พี่แกยิงทะลุไม้แน่ครับเดี๋ยวรู้เรื่องฮะ มัสแตงต้องระวังครับเพราะว่าตอนนี้เป็นถิ่นศัตรูแล้วก็เขาวิ่งกันยุบยับเลยครับเดี๋ยวไปก็พยายามวิ่งเช็คครับผม มัสแตงเดี๋ยวไปจะเจอหรือเปล่าครับพยายามไล่เช็คนะครับเพราะมันมีเสียงครับผมแกก็ไล่เช็คมาเรื่อยครับตอนนี้มัสแตงไม่กล้าขยับ มาครับคุณแซมครับ คุณแซมวิ่งมาเติมเดอะปายน่าจะเจอแล้วจังหวะนี้มัสแตงหันไปสวนหรือเปล่าครับ โอ้เจอกันแล้วครับเล็งมุมอยู่นะครับเดอะปายแล้วมีชั้นสองช่วยมากดครับคุณฟอร์ดซิลยิงตายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมัสแตงล่วงลงไป
ตายตาย
โอ้แล้วมายิงอัดกันตรงนี้ครับเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับซินแนวล่วงไปครับตอนนี้โกโตสลีปเก็บไปจากแคนสี่ศูนย์สี่ รถขอแจมครับผม โอ้แล้วยังยิงอัดอย่างนี้ครับผม ตำแหน่งครับเดมอนยิงหลังไปครับหนึ่งนัดครับผม สำหรับพลเอทีล้อแตกหรือเปล่ารถขยับไม่ออกครับตอนนี้ ลำบากแล้วตอนนี้ครับแต่ก็เป็นจังหวะให้อินฟานเข้าชิดครับมิเตอร์โตฟูดันเข้ามาครับดีมดีดีเข้ามายิงอัด Google ล่วงลงไปครับเดมอนกำลังชักเอทีขึ้นมาครับ คุณศรีพันวาครับเข้าไปเก็บมาได้ครับตอนนี้อินฟานเข้าประชิดครับผม แล้วไล่ยิงครับผม มาครับจะเล่น เอ ที ครับพก เอ ที มาบ้องข้าวหลามไม่ทันได้ยิงเลยครับมาฝั่งสีฟ้าครับได้จังหวะตอนนี้เข้าบุกข้างในบ้านเหลือคุณเอสหนึ่งคนครับ และสีธนวัฒน์ครับกำลังจะเข้าไปแล้วมันใกล้กันเหลือเกินเข้าไปยิงการเลย อยู่หลังประตูฮะคุณเอสคุณเอสหมอบันดอยก็โดนยิงหลังครับแต่คุณศรีพันวานศรีภวัฒน์ช่วยไปครับ อ่านผิดขออภัยครับ แล้วรถก็รอดมาได้อยู่นะครับแบ็คเบสกับช็อกแป๊บครับตัดจังหวะเข้ามาตรงนี้ครับทำให้บุกยึดธงเข้ามาได้หรือเปล่าตอนนี้ครับฝั่งสีฟ้าเริ่มตีกันเข้ามาแล้วฮะ ฝั่งสีแดงหายไปหลายนายครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ ครับตรงนี้ครับพยายามคุ้มกันพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าฝั่งสีฟ้าก็เข้ามาเยอะเหลือเกินครับตัวนี้สไนเปอร์ เอ เอส ครับเข้ามาชิดกำแพงบ้านยังโดนยิงครับคุณเจมเห็นไปครับจากแคนสี่ศูนย์สี่ครับโกทูสลีป ดันเข้ามาครับกับคุณเจม ไปฮะตอนนี้เคลี้ยงน้อยนาเข้าไปในบ้านครับผม อืมเรียบร้อยครับทูน่ามาโยโดนไปหนึ่งนายครับสำหรับระเบิดลูกเมื่อกี้ครับของคุณอูเบอร์ คุณฟอร์ดยังอยู่นะครับแล้วพยายามเอียงล็อก ยังล็อกล็อกอยู่ครับยังพยายามล็อกบันไดอยู่นะฮะคุณฟอร์ด แล้วตรงนี้ฮะคุณฟอร์ดอูเบอร์อูเบอร์ขึ้นบันไดมาเรียบร้อยโอ้ยตกบันไดไปครับทุกคน หรือยังไงผมก็งงๆฮะแล้วจะเข้าไปยังไงข้างในก็ตุยหมดแล้วครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
งงฮะ
อะไรวะ
โอ้ยโดนยิง เอาแล้วตอนนี้ครับคุณฟอร์ดยิงไปครับคุณเจมส์มอริโตรี่ล่วงไปครับตอนนี้ยังไม่หมดนะครับฝั่งสีแดงมัวแต่หาทางเข้ากันอยู่ครับสามสี่คนครับสหาย เค ดี เอ็ม ก็ลงไปนอนแอบดูก่อนครับโกทูสลีฟวิ่งจะเข้าไปเคลียร์ยิงคุณฟอร์ดล่วงลงไปหนึ่งนาย อ่าแล้วโกทูสลีฟเข้าไปเคลียร์ก่อนนะครับมันหมดหรือยังฮะเมื่อกี้ แกตอนนี้วิ่งไปนะขึ้นชั้นสองไปแล้วทูน่ามาโยเหมือนได้ยินเสียงล็อกประตูไว้หรือเปล่าแล้วโยนพันแผลครับแล้วพันแผลตอนหน้าศัตรูอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ มาครับเหมือนฝั่งสีแดงจะเริ่มรู้ได้ว่าตั้งรับไม่ไหวครับเลยมาตั้งทีมใหม่ตรงนี้ฮะสำหรับคฤหาสน์ตรงนี้ริมทะเล จุดป้อมปืนใหญ่สงครามโลกนะฮะตรงนี้ เลดอาร์มี่มาเกิดตรงนี้แล้วนะครับ วิ่งสวนกันระยะทางไม่เท่าไหร่แต่ คนหนึ่งไม่มองขวาคนหนึ่งไม่มองซ้ายนะโมเจอแน่นอนจังหวะนี้ เอ เอ หัวคุณหัวก็วิ่งผ่านคุณหัว คุณหัวงงฮะแต่มิราเคิลโดนยิงฮะเจ็บ มีครับคุณลองจินฮะ โอ้คุณลองจินะยิงมิราเคิลไป อุ้ย ฮีโร่ is very nice ครับโดน GL ของ จี บี พี ยิงมาครับล่วงไปครับ GL ยังยิงต่อเนื่องครับ พี โอ อี จี บี พี ครับยิงจากตรงนู้นฮะ จากทิศเหนือนะครับผมแล้วยิงโดนโมชิล่วงลงไปครับ ถือว่ายิง GL ได้โอเคครับแต่ว่าฮะการตั้งรับของฝั่งสีแดงครับมีการสร้างป้อมปืนนะครับผมจากคุณฟอร์ดซิล มีทั้ง ป้อมเปลือยครับป้อมเปลือยโชว์หัวยิงปืนกลครับโดนยิงกดมาเหมือนกันแต่ยังไม่เข้าหัวนะฮะแล้วก็มีป้อมปิดครับ ที่แอบยิงอยู่ในผ้า ชุดพรางของทหารนะครับที่เป็นผ้าทหารผ้าพรางนะครับ มีตำรวจพยายามยิงสวนมาครับ พี่แกยังยิงปืนกลข้างในสบายใจครับตอนนี้ก็มีหนึ่งนายครับแล้วข้างหน้าเหมือนจะเป็น artillery ครับ ระเบิดปูพรมนะครับผม มาครับฝั่งสีแดงเปิดระเบิดปูพรมมาครับจากของคุณโจลินครับเรนเจอร์โจลินนะครับ ตอนนี้ยิงพวกเดียวกันเหมือนกันครับมิราเคิลที่วิ่งไปโดน artillery ครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่จากเรือรบครับยิงปูพรมมาตรงนี้ครับสำหรับศัตรูที่ดาหน้าเข้ามาตรงคฤหาสน์ก็จะโดนระเบิดชุดนี้ไป เปิดยังไม่จบครับสำหรับชุดใหญ่ครับตอนนี้ใครที่อยู่นอกบ้านก็วิ่งหาที่หลบกันด่วนเลยนะครับ ใจโลกิโลกิเก็บไปครับสำหรับคุณหมิว กิเก็บเข้ามาทางไหนไม่รู้ฮะ โอ้โหมืดเหลือเกินครับข้างใน มืดจริงมืดจังครับ แล้ววิ่งมาอย่างนี้เจอมิราเคิลข้างในโลกิลงไปนอนเอ้าต่อหน้าต่อตาทุกคน ไม่มีใครคิดไม่ฝันครับ เอ้ามิราเคิลงงยิงคุณทำไมอ่ะเอ้าทูน่ามาโยก็งงเหมือนกันเฮ้ยมืดๆอย่ามายิงผีผัก เฮ้ย ใครยิงวะเลสอาร์มี่งงใครยิงนี่ไง ไม่ใช่พวกเดียวกันด้วยครับเลสอาร์มี่ครับ มัสแมนครับงงเลยตอนนี้ครับมีฟอร์ดซิลครับ มิลเลอร์เพิลก็เริ่มงงแล้วตอนนี้เข้ามาเช็คแล้วว่า ถือปืนพกเข้ามาครับคุณฟอร์ดซิลมาจะโดนอีกหรือเปล่า มันมืดครับทุกคน โลกิแกนอนเนียนอยู่ข้างในฮะ โลกิออกมาแล้วครับตอนนี้ เหยื่อลายต่อไปครับปึ๊บปึ๊บได้มาอีก เออเออจะยิงยิงคุณฟอร์ดอีกครับแล้วเคเคคล็อกวิ่งเข้ามาอีกหนึ่งนายครับ พี โอ ครับครับครับโดนยิงอีกหรือเปล่าหันมาสวนอุ้ยโดนอีกแล้วครับ แม่งเอ่ยแม่งเอ่ยสี่ศพไปแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับโลกีเข้ามาในจุดที่ได้เปรียบครับเพราะมันมืด อันนี้ก็มืดมืดมืดไปก่อนนะแล้วเคเคคอปโดนยิงไปครับโลกีเก็บเข้าไปตอนนี้สวนเข้ามาครับสวนแรกกับคุณฟอร์ดซิลครับโดนทั้งคู่ โลกีก็ถือว่าตุยไปครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะทุกคน เอานะถึงตอนนี้ครับฝั่งสีฟ้าเริ่มประชิดกันมาได้บ้างแล้วครับเซ็กซี่ kill feed ของเป็นของฝั่งสีฟ้าเพียบเลยนะครับตอนนี้ลูมาลูครับเข้าไปเอาระเบิดน้อยหนาปาไปครับหนึ่งลูกเหมือนจะได้ไปสามนายเลยทีเดียวลูมาลูปาขึ้นไปบนดาดฟ้านี่เองข้างบนดาวกันเป็นห้าหกคนเลยครับเป็นวงกลมอย่างนี้เลยฮะ ลูมาลูสำหรับลูกน้อยหนาของเขาครับผมโอ้เรื่องครับตอนนี้ ฝั่งด่านฟ้าครับมีอูเบอร์เข้ามาเคลียร์แล้วครับผม เริ่มอันตรายครับสายฟอลคอนก็ขึ้นมาตรงนี้ครับขึ้นมาเจอ เบอร์กามอสสวนไปครับดาวไปครับสำหรับฟอลคอนครับผม แต่ว่าที่เยอะนี่คือ อินฟานนะครับที่อยู่ข้างใต้สะพานนะทุกคน พยายามจะเอาพวกนี่ขุดไอ้ป้อมนี้ออกไปมันเป็นทางเข้าครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับฝั่งสีแดงเขาทำคฤหาสน์ครับผมไอ้ข้างล่างขุดลงครับแมดด็อกบอกกูขุดขึ้นโอ้แข่งกันครับ ซี เอ็น เอ็กซ์ แมดด็อกครับพยายามขุดขึ้นไอ้ข้างล่างก็แม่งขุดลงกันรัวๆฮะจ้วงกันอยู่สองนายครับสามนายครับ สี่นาย ข้างล่างห้านายจ้วงลงครับแมดด็อกจ้วงขึ้น
เกมไรครับ
โอ้ยหัวจะปวดครับมาแล้วโดนโดนทำลายครับตอนนี้เพื่อจะเปิดทางเข้าให้ฝั่งสีฟ้าเข้าไปครับ
SQUAD ครับ
โอ้โหมาครับตอนนี้ แล้วขุดออกไปครับตอนนี้แมดด็อกมาบอกอยู่ไม่ได้เลยครับเหมือนจะขุดสู้ไม่ได้แมดด็อกโดนยิงครับตอนนี้มีบางคนเริ่มปีนเข้าไปแล้วฮะ เอาแล้วฝั่งสีฟ้าบุกทะลวงมาครับสำหรับธงนี้ครับไม่ไหวแน่นอนนะครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้าเข้ามายึดครับทุกคน อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นแล้วฮะฝั่งชื่อสีแดงหายไปเพียบเลยนะครับผม โอ้และธงขาวแล้วด้วยทุกคน เอาแล้วตอนนี้ครับรถแตกไปครับสำหรับจอห์นจัสกับเท่าแก่น้อยครับโดนรถของสหายไบรท์ ศูนย์ศูนย์เก้า ยิงไปแล้วมี mortar เข้ามาเสริมอีกต่างหากทุกคน โมแรงในโลกก็อยู่กับรถนะครับตอนนี้พยายามตีโอบมาตรงนี้ครับผม เสียธงนะครับ ตอนนี้มีสั่งลูดนะครับเหมือนยิงระเบิดปูพรมมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของ
เย้
United States State Queen อะไรฮะ เบอร์เลต
พ่อโคตรมืด
โอ้โหแล้วดูครับ
ปลื้มใจดีใจไหมเนี่ย
โอ้ย
เย้
ticket นะครับผมฝั่งสีแดงนี่เริ่มสตาร์ทมาเป็น Invasion นะครับเป็นฝั่งตั้งรับมีแปดร้อย ticket ฝั่งสีฟ้าเป็นฝั่งโจมตีฮะเริ่มมาด้วยสามร้อย
งานดีครับงานดีงานดี
ticket แล้วเฉือนกันไปที่นาทีประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นาทีครับ ได้ธงนี้มาทำให้ ต่างกันเลยครับเรียบร้อย ยึดธงมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับได้ธงที่ห้าทีเดียว ticket ลดหวบเลยนะครับทุกคน